ใครถามอีก ไม่ได้ ท่านไปแล้ว
กราบคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
หนูมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับลูก
ค่ะ
ก็เป็นหนี้สินไม่สิ้นสุดเลยค่ะ
ค่ะ
จนทุกวันนี้ ก็ยังช่วยจนหมดทางแล้วค่ะ
ค่ะ
หนูจะแก้ไขยังไงคะ
ตอนที่ท้องเขาเราพร้อมไหมอ่ะ
ไม่พร้อมค่ะเพราะว่ามัน ใส่ห่วงอนามัยไว้แล้วเขา ท้องขึ้นมาค่ะ
ตอนท้อง
ค่ะ
รู้สึกยังไงอยากเอาออกไหม
ไม่ จำไม่ค่อยได้แต่ก็มีค่ะมีบ้างแต่หนูไม่อยากมีลูกตั้งแต่สาวๆแล้วค่ะ
ลูกมาเกิดกับโยมเนี่ย โยมปฏิเสธเขาโยมไม่เอา โยมไม่เอา ไม่อยากได้ พอเกิดมาแล้ว ก็เลี้ยงกันไปก็รักใครดูแล จากที่ปฏิเสธไว้ ลูกมันเลยทำให้โยมทุกข์ใจจนทุกวันนี้
แล้วหนูต้องแก้ไขอย่างไรบ้างคะ หนู
นี่ไม่ใช่กรรมของอดีตเลยนะเป็นกรรมของปัจจุบันเลย
ค่ะ หนูพา
ตอนที่โยมยังไม่มีครอบครัว มีใครมีครอบครัวก่อนหน้าโยม
หนูเป็นลูกคนเดียวค่ะ
เคยเห็นใครมีครอบครัวก่อนหน้าโยมไหมก่อนที่จะมีครอบครัว มีไหม
หนูจำไม่ได้ค่ะ
แต่งงานหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
หนีก็หนีตามกัน
ค่ะ
ตอนหนีไป นัดแนะกันหรือว่า
ไปเองค่ะแม่ตีแม่ดุมากค่ะ
แม่อายุมาก
แม่ดุมากค่ะ
แม่ดุมาก
ค่ะ
โยมก็ตัดสินใจไปโยมได้นัดเขาไหม
นัดค่ะนัดค่ะ
นัด แล้วไปไงเดินไป
ไปหาเขาเองค่ะแม่ไปหาเขาเองค่ะ
ไปหาเขาเอง หนูว่าแม่เก่งไหมไม่ถามเก่งนะ ไปหาเขาเอง มันไม่ผิดหรอกความรักที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราไปอ่ะ คิดว่าเรามีที่พึ่ง ผู้ชายคนนี้จะเป็นที่พึ่งให้เรา แต่ก็ไม่พร้อมที่จะมีใครอีกอ่ะไม่พร้อมที่จะมีลูกหรือไม่พร้อม ความไม่พร้อมตรงนี้ตอนที่โยมไปแม่โยมทุกข์มากเลยนะ
แม่ร้องไห้ค่ะ
แกทุกข์มากเลยนะแกทุกข์จนแบบว่าแกตอมใจเลยนะความทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นมาอยู่กับโยมปัจจุบันนี้เคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะ
เคลียร์
แล้วหนูฟังแม่ทำแม่เมื่อครั้งที่แล้วหนูก็พาเขามา เดินรอบพระปรางให้เขาขอขมากรรมลูก15 รอบหนูก็ปฏิบัติแล้วค่ะ
เขาทุกข์กับโยมวันที่โยม มันมีผู้หญิงก่อนหน้านี้มันเป็นเพื่อนโยมหรือเป็นใคร ที่เขาแต่งงานไปอะ
จำไม่ได้จริงๆค่ะแม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ การที่โยมหนีไปแล้วโยมไปมีครอบครัว ไปมีลูกไปมีอะไรแม่โยมทุกข์ขนาดไหน แล้วโยมปฏิเสธที่จะมีลูกยังไง ลูกคนนั้นก็มาทำให้โยมทุกข์ ทุกข์มากกว่าแม่โยม3 เท่า 3 เท่า อันนี้พาเขามา เดินที่พระปรางแล้ว
ค่ะ ที่แม่สอนคราวที่แล้วค่ะหนูพามาเมื่อวันพระ15 ค่ำ ที่ผ่านมาค่ะ แต่บอกอะไรให้เขาทำเขาก็ปฏิบัตินะคะ
แม่ยืนยันนะทั้งศาลาเนี่ย ทำให้แม่ทุกข์ใจทั้งนั้น ทั้งหมด แต่พี่เขา ตัดสินใจทิ้งแม่ไปอยู่กับคนอื่นน่ะ ตัดสินใจทิ้งไปเลยเงี้ยแล้วเขา เช้าขึ้นมาแล้วเขาหาไม่เห็นน่ะ นี่นะ แม่ขออนุญาตพูดนะอันนี้นะเขาเดินไปแล้วเขาหกก็ล้มนะ เขาหกก็ล้มนะ โยมจำได้ไหมวันที่โยมออกจากบ้านแล้วโยมหกก็ล้มลงไปอะ
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วคิดจะกลับมาตอนที่ล้มอ่ะ
ไม่กลับค่ะ
โอ้โหใจร้าย เหมือนผีบ้านผีเรือนนะปะอย่าไปเลย อย่าไปเลย คือพูดกันความเป็นจริงแล้วนะแม่เขาก็เข้มนะแม่เขาเข้ม เขา ระเบียบจัดเงี้ย ยิ่งเขาเข้มเท่าไหร่เราก็ยิ่งไม่กลัว เข้มมากเราก็ไม่กลัว นี่ธรรมะน้องได้อะไรไหมคะหนูได้อะไรไหมได้ แม่สงสารน้องจังเลย โล่งใจยัง
ลงค่ะ
โล่งแล้ว
หนูต้องแก้ไขอะไรอีกไหมคะ
เราได้พูดออกมา จะไป ศีล5 ข้อนะ ข้อหนึ่งไม่มุ่งร้ายทำลายใครชีวิตใคร ข้อสองไม่ลักทรัพย์ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ข้อสามไม่ประพฤติผิดทางกามถ้าพ่อแม่ไม่อนุญาตแล้วไปมีครอบครัวเป็นทุกข์จนตาย ไม่ใช่แค่ไปเป็นชู้นะ ถ้าพ่อแม่เขาไม่อนุญาตนะเป็นทุกข์จนตาย ข้อสี่พูดอะไรไปต้องรับผิดชอบข้อห้าเกิดเป็นคนแล้วอย่าทำร้ายตนเอง ด้วยความมึนเมา เคลียร์ไหมคะ
เคลียร์ค่ะแม่
สาธุค่ะ คนนี้ก็เป็นทุกข์กับลูกวันนี้มีแต่คนเป็นทุกข์กับลูก ไปเอาไมค์มาจะพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย